อ่าตอนนี้ตอนนี้เราก็มาดูอาหารที่เกาะขามเกาะขามมีอะไรขายบ้างครับ มี
เอ่อ ร้านนี้จะเป็นลูกชิ้นไก่ทอดแล้วก็อาหารตามสั่งยำค่ะ
มี ลูกชิ้นไก่ทอด ตามสั่งอย่างครับอาหาร
ราคาไม่แพงนะคะที่นี่
อาหารราคาทั่วๆไป
จ้ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นสวัสดิการของทหารนะคะ
โอเคครับในเราร้านนั้นก็มีข้าว
จ้ะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอ่อมีน้ำค่ะ
ร้านนู้นก็ราคาชากาแฟอันนู้นเป็นอะไร
ชากาแฟ อันนู้นก็เหมือนกันค่ะเป็นอาหารตามสั่งนะคะ
อาหารตามสั่งมีสี่ร้านเนาะหนึ่งสองสามแล้วน้ำล่ะน้ำน้ำเปล่า
จ้า น้ำเปล่าจะอยู่ด้านนู้นนะคะเป็นของสวัสดิการของทหารค่ะ
ข้างบน อืมก็มีอยู่ประมาณสามสี่ร้านห้าร้านอาหารนะครับ
จ้ะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีมาเพิ่มอีกสามร้าน
อืมก็จะเป็นประเภทไหน
ค่ะ อันแรกจะเป็นเคฟอะค่ะ
เคฟ
เคฟอันนี้หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ใช่
อ่าเพราะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดเนาะ
จ้ะไม่ใช่วันหยุดวันนี้วันทำงาน
เพราะ วันนี้วันจันทร์เนาะ
ค่ะคนขายเขาทำงานไม่ได้มา
อืมเพราะนั้นก็ตอนนี้ก็มีตัวต่อไปคือลูกชิ้นปิ้ง
จ้า ค่ะ
ไก่ไก่ทอดโอเคเนาะแล้วก็มีข้าว
ค่ะ ค่ะ
ข้าวข้าวตามสั่งแล้วก็มี อ่ามีอะไร มีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ
โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวดูเผื่อใครมาเที่ยวเกาะขามจะได้รู้ว่า
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาให้มาซื้อบนเกาะได้เลย
จ้า ใช่อาหารไม่แพงค่ะรับรอง
เนาะ ราคาปกติเนาะครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็สั่งอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลูกชิ้นปู
ค่ะราคาปกติค่ะจ้า ค่ะ
ลูกชิ้นปูทอดโอเคครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ผมก็มาซื้ออาหาร อันนี้ก็อันนี้ลูกชิ้นปูนะครับก็อันนี้เอ่อไม้ละยี่สิบบาทมันปูนะครับมันแพงหน่อยปู อืม ผมไม่ใส่น้ำจิ้มนะครับ อันนี้มะม่วงตัวนี้หนึ่งสามสิบห้าบาท ตามมันร้อนนะครับปลาลั่นนะครับ อันนี้ นี่เท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาทไข่ไก่สามลูกยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทแท้แล้วนะครับลืมแล้ว ครับราคาก็ ไม่แพงกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็อาจจะ แพงมานิดนึงปกติยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท หรือสามสิบบาทแล้วแต่ ครับอันนี้เกาะขามเพิ่ม สัตหีบจังหวัด ชลบุรีครับสวัสดีครับ